มาค่ะจันก็เป็นที่้อเหนกันานไหมคะก็ประมาณนานเจ็ดขาก่อนะประมาณเจดนไน่านารยนี้อยู่ในวิัไดู้เจนทียนทา คืออันนี้เป็นในไาจายใช่ไหเข้างเนี่ยไปาจาายหน่อยน้องนึก็กติดคนโฟมีไฟไม่ได้แีไฟไคได้คนเปิดไฟไม่อันนี้จะซื้ัาซ้นเป็นยังองเขาได้ไหมทเต้นเต้น

Pancasila sila niaca ma tu diampi mayang kante wisung wisung nakan naya ti salene nasa panca sila niaca ma tu diampi mayang kante wisung wisung nakan naya ti salene nasa panca sila niaca ma Namo tasa kakawato arahato sama samputasa. Namo tasa kakawato arahato sama samputasa. Namo tasa kakawato arahato sama Namo tasa kakawato arahato sama Namo tasa kakawato arahato sama samputasa. Kotang sarang kasi. พุทธังสารนังคัจฉามิธรรมสารนังคัจฉามิธรรมสารนังขะชามฆสังฆสารนังคัจฉามิสังฆังสารนังคัจฉามิโตเตียมเตพุทธังสารนังคัจฉามิทุติยามปีพุทธังสารนังคัจฉามิโตเตียมเตธธรรมังสารนังคัจฉามิทุติยามปีธรรมังสารนังคัจฉามิโตเตียมเตสังฆังสารนังคัจฉามิทุติยามปีสังฆังสารนังคัจฉามิตาเตียมเตพุทธังสารนังคัจฉามิตาติยามปีพุทธังสารนังขะชามฆตาเตียมเป มังสระนังขจามิตัิยัมติธรรมสระนังขจามิปฏิยัมเปสังขงสระนังขจามิตัิยัมติสังขงสระนังขจามิเอชสระนักมักนังนิทวิตังปะนาติปัตตาเวรามันเสิกาปทังสมาทิยามิปะนาติปัตตาเวเรณานิสิกาปทังสมาทิยามิอตินนาทานาเฟรามันเสิกาปทังสมมาทิยามิ นาินทาเวระมณีสิขาปะทังสมาทินิาเมสุเชาจาราเวระมณีสิกขาปัทังสมาธิามิกาเมสุมิชาจาราเวระมณีสิกขาปัทังสมาธิามิมกสาวาทาเวระมณีสิกขาปัทังสมาธิามิมกสาวาทาเวระมณีสิกขาปัทังสมาธิาาทมิาสมสกราเมระยัมมะชัปปามาทานาเวระมณีสิกขาปัทังสมาธิามิ สุราเวรนะชปนาตนานะเวรมณีสิขาปัทสัมมาทิยานีเป็นมาเนปัญชาศิขาปัทนาเสเรนัสโขคติยันตเสเนัโพคสัมปทาสเรนันิพติยันตาเตทัมาสสเรนางวิขโขคย ธรมเดลูกาี่ปฏิสังฆปฏิการการชารีอันรี่วาังญาติสันติทาสัตว์ปราสักขะตารเทศน์ธรรมธรรมปิมันังธรรมยังบุตตาอะกะวะโออุปะา

हा मांसा सं घं सर शरणं गच्छामि धम्मं शरणं गच्छामि सर शरणं गच्छामि गोधिम्बे संर शरणं गच्छामि राधिम्बे मुधं धम्मं शरणं गच्छामि राधिनगामि रायं रेला हे राज तो ददा देवदन्तिपालीनो हतेय ब्रह्मा नेवेसे सुदे संजानकपुपुसे नानिन्जि परिगजेति सङ्घनेवातिवन्नति नतततति नभोमि नरतनन् पकिया राजति मन्तयतेन सदानजेतो तेनभव तस्समाहितं हितोपो सो सम्बसमत्तनो भूते तम्मे जसंतेतिरो सद्धनिवेसये जो धर्मचरीतायेना वाचयया วนังประสัสันติเรชสันติปโมติยะสัจจะตัตะเดะจงสุปฏิทินสีละจียสักะยะนังกริยันังมสิทังสันเทปะสะโยสัตติอุชุโตันจัสนังอาราริตติธิาโหตันหกตสัจีวิตังตัสสะมาสัตตัญจะสีทังััสสัตังารโนยนเฉทเมธามี

येतो वत सततो धर्मदितं तथा धर्मनीयमतः सम्हे संकरदुक्खराती दमनतततो हति संवचते अतिसमेति अति सम्मुसितव अति समेतो वत अतिकति देसेति पञ्ञाभेति पक्खतेति मेव वदति विहयति मुतानि करोति सने संकरदुक्खराती कुमनवदितव नतगतनगतवदतततनं येतव च तथातो dhamma cittato dhamma niyamata sa me dhamma alakatati anta kathato ati sambuddhati ati saneti ati sambuddhi dhamma ati saneta maraji khati deseti anyadeti mataketi meya vadati deva devatani garuvati sa me dhamma alakatati

i

नमो सवे नहि न महासेन नमस्तुना हे वन्ति आलि मत्तिन करो न ददतिना धर्मे ตัวฐานก็วางแบบเดียวกับ นิจาวาสังนาราโอปะนาวยะธรมมิโนโอปะเชตตวานิโรชันติเตจังโอปะสมโสุโคสัเบสตามะรันติจารมะเริงสสจารมะริสระ

ขิคสังคสาโคนชยามะโคนชยามะสาธุโนพันเตสาธุโนพันเตขุกสังโคพิขุสังโฆอิมานิอิมานิสังคธานานิสังคธานานิสัพพะอิวานานิสัพพะอิวานานิปติคันหาตุปฏิคันหาตุอัมหากังอัมหะกัง ที่ขรัตตังที่ขรัตตังปิตายะ นิทายะสุขายะสุขายะข้าแต่พระสฆ์ผู้จะเดินข้าแต่พระสฆ์ผู้จรเินข้าพเจ้าทั้งหลายข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้องถวายขอน้องถวายซึ่งเครื่องสังฆทานซึ่งเครื่องสังฆทานกับทั้งบริวารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์ เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายแต่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดถึงญาติของข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดถึงญาติข้าพเจ้าทั้งหลายมีบิดามารดามีบิดามารดาผูบาอาจารย์ผู้บาอาจารย์ผู้มีพระคุณผู้มีพระคุณตลอดถึง ตลอดถึงเจ้ากรรมนายเวรเจ้ากรรมนายเวรและสัพพสัตว์ทั้งหลายและสรรพสัตว์ทั้งหลายและขออุทิศและขออุทิศจงมารับเอา จงมารับเอาส่วนบุญส่วนศนส่วนบุส่วนลที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย้ทัหลายได้ทำบุญกุฏิได้ทำบุญกุฏิให้ไปแล้วให้ไปเลยในครั้งนี้ด้วยเธิญในครั้งนี้ด้วยเถินสาธุ ก็คือยกช่วยอะไปยกแล้วก็ยกต่อต่อกันไดยกจับกันต่อต่อกันได้เอาเอาช่วยกนรลดค่ะก็คือไปทำงานอไรอย่างเงใช่ไหเนี่ยออด้

ได้บุญนกคอมไมุณได้บุญแล้วนะจะได้ว่าอีแมมนยาคชิวหูเนาะมันขึ้นหอดสองแม่นแล้วมันไหลเอง้เขาไปขี้ยาเขปอุทินไ้แม่เขารเล่ทองไปองม้เจ้าสองแม่นเลยนอนนอนแฮมเป็นเนว่าจะหมกนอนใอ้อย เพิ่นบอกนอนไหมคือบ่านอนน้อนไทยงเปล่โอ้ยเรียบร้อยละวกือหนึ่งสองาแล้วเปิดใครเจ้าบ้านไหนอะปุ่นเด้อเด้อป่าตีอันดีเลยเนี่ยจัดเลยกดตามไซด์ด้ลยเนาะเยไม่รูไม่รูไม่รู้อไเลย นี่เลยค้ะไนนีไม่งานยังคนคนอะไรกูเอาเจาเอานีไปสันเอาเจากัเอานีไปเอาสะดคพอกะงอเอนะอดีงเไดวยโอเคป้าเสียมป้ายาตายายไม่ดีซื้อเพิ่นว่ไหโอเคพร้อมพร้อมค่ะ เออได้ค่ะเได้ค่ะอาจารย์ที่เบาอย่างเป็นไงจะรบคำชิดอ๋อไมู่กะดีผู้รักษายางบนทานจิแมนโรจิ Này con có chết chẳng phải đi Mang cua đây Đu đủ bia này Uổng thớt không vô lẹ สางความนั้นจใจตะต้นหลักการที้ว่าจากเดรที่เรามีลมหายใจอยู่ให้เรามันผลไปม,ลมันรลึกมันกรทำมันเป็นตันให้เกิดขึ้นมาพันใจของเราไม่ได้สิเหล่านี้มันจะเป็นปัจจัยต้นทางส่งไปหลายทางคือปัจจัยของเราเนว่าเมื่อเราลวงลับรลกนี้ไปแล้วเนี่ยสิยน่างนี้จะเป็นขับรังขับเคลื่อน หรืว่าจะเป็นกุศลให้เราไปถึงโก ตัวกระเฟ้าเสตัดกริฉันไปในแนวฝั่งนั่นคือสองอย่างที่เห็นคือคน สิ่งเหล่านี้มันเป็นสื่อเป็นเหตุให้เราเข้ามาได้เพราะฉะนั้นบางทีเราอาจจะไม่ค่อยมีเวลาเข้าวัดนะองให้มีเด็กหรืออาจจะมีจิตตกหรือมีความเศร้าหมองเราต้งจะเรื่องสิ่งนั้นก็ ยะถาวาริวาหาปูลาบาิปูเรติสักะรังเอวะเมวะอิโตดินนังเบตานังอุปาคปาติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสามิชาโตสัมเบปูเรนตุสังกปะจันโดปัญหาโสยะถามานิโตติปะโสยะ ระเนพะวันัโตสัมโรโอวินาโตมาเภพวันตระโยวันสุขีบิคายุโกภะวะอาภีวานาสิเลสานิจังมุทาพะจันโนจันตาโรธรรมวันนันติอายุวันโนสุขังบ

เทวัตาสามมาโคตฐานุนภาเวนัสนาโสตทิภวันตุเตภาวะโตสัมมังคลังราคันโตสัเปเทวัตาสามมาธรรมานุภาเวนัสนาโสตทิภวันตุเตภาวะโตสาปรมังคลังราคันโตสัเปเทวัตาสามมาสังฆาน